โอไฮโอเนสวันนี้มาสอนสูตรปั้มแคชนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้จริงหรือเปล่า แต่เห็นเขาทำมาแล้วบอกว่าบางรุ่นได้ เราจะมาลองกับ Samsung Galaxy เจ เจ็ด นะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค อย่างแรกไปที่บัญชีทางการ แล้วขน ขนแล้วหาชิปแอนเดลหรือเปล่า อ่านผิดต้องขออภัยค่ะ เพราะโง่ภาษาอังกฤษมาก นี่คนนี้ กด รอก่อนนะคะ ใช่ปะ ใช่ แน่เพราะอยู่ใต้เชอรี่นะคะ กดเพิ่มเพื่อน แล้วก็กดเยี่ยมชม กดใจด้วยก็ได้นะ ที่จริงอ่ะ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องกดใจหรือเปล่านะคะ แต่เดี๋ยวจะกดใจนะ โอเค นี่นะคะ ให้ทำอะไรให้เรียบร้อยเสร็จหมดทุกอย่างก่อนนะ สูตรนี้ไม่แน่ใจว่ามีคนทำเยอะหรือเปล่าต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าลอกลิขสิทธิ์มา อุ้ย อ้า คนขอให้ค่ะเผลอออกนะ ค่ะ ค่ะ โอเค ต้องมายืนด้วยกัน เอิมคุณมานี่ อุปสรรคในการทำคลิปนะคะ คือเราจะไม่บอกเขาเพราะว่าเป็นสูตรปั๊มแคชเป็นคนที่แบบช่วยปั๊มแคชที่ดีเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้อะ ถ้ารอแล้วไม่ได้อะ ก็จะนั่นแหละโอเคนะคะ เสร็จแล้ว ไปที่ใดเราก็เขียน นี่ โอเคนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นอัดคลิปอยู่นี่ก็นั่นแหละ ก็ต้องรอไปประมาณ <laughs> เดี๋ยวถ้าได้จริงๆแล้วจะมาบอกนะคะ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่า <laughs> ต้องทำเท่าไหร่นะ ทำอะไรบ้างนะคะ ก็นั่นแหละวันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย